สวัสดีครับก็กลับมาอยู่กับช่องต๋องMaintenanceอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวเครื่องตัดหญ้าของ Kanto และวิธีการประกอบเครื่องตัดหญ้าของ Kanto รุ่น kt-rbc-411 นะครับจะมีวิธีการประกอบยังไงนั้น ไปดูในคลิปได้เลยครับผม ในกล่องนะครับก็จะมี นี่เลยขวดตวงน้ำมันนะครับ ด้ามจับนะครับ ที่กันเศษนะครับ ด้ามจับนะครับ จะติดมากับตัวเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือนะครับ สายสะพาย แล้วก็ใบตัดนะครับมีแถมมาให้หนึ่งใบ ส่วนกล่องยาวๆนี้ก็จะเป็นด้ามนะครับ ด้ามตัดด้ามตัด นี่ครับจะบอกยี่ห้อรุ่นนะครับ มาดูวิธีการประกอบกันเลยครับ อันดับแรกนะครับเราจะ เอาเครื่องออกมานะครับ แล้วก็ จะเอาก้านนะครับมาประกอบกับตัวเครื่องนะครับ จะมีน็อตมาให้นะครับสี่ตัวแบบนี้นะครับ ประกอบเข้าไปเลย ไม่ต้องแน่นมากนะครับขันทะแยงนะครับ พอขันเข้าหมดแล้วก็ให้ขันแน่นเลยนะครับ ขันทะแยงนะครับ ต่อมานะครับเราจะมา ประกอบด้ามกันเลยนะครับ เดินเข้าไปครึ่งหนึ่งนะครับ อีกครึ่งหนึ่งก็ ดันเข้าไปให้มันชนกันนะครับ ก็จะชนกันแล้วนะครับ ล็อกเลย ขันให้แน่นเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ด้ามจับนะครับ ต่อไปเราก็จะมาประกอบที่ห้อยสายสะพายนะครับ วิธีการใส่นะครับ เรามาใส่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็หมุนตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้มันอยู่ตรงกลางร่องนะครับ จากนั้นก็ ขันน็อตเข้าไปเลย ล็อกให้แน่นเลยนะครับ เสร็จแล้วให้ ขันตัวนี้ให้บีบ ร่องตัวนี้นะครับ จะได้ไม่หมุนนะครับ ต่อมาเราก็จะมาประกอบใบกันนะครับ โดยวิธีการประกอบใบนะครับ เราจะใช้ เจ แอล ตัวเล็กนะครับ สอดเข้าไปที่รูนะครับ ตัวนี้แล้วก็ หมุนนะครับ มันจะมีรูตัวด้านในอีกนะครับ หมุนให้มันมาตรงกันนะครับ นี่นะครับ รูตรงนี้เสียบปั๊บเข้าไปนะครับ จากนั้นเราจะใช้เครื่องมือที่แถมมานะครับ หมุนนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เพราะว่ามันเป็นเกลียวซ้ายนะครับ ออกมาแล้วครับ ยกฝาออกนะครับ จากนั้นใส่ใบเข้าไปครับ ครอบเข้าไป ฝาครอบนะครับ ใส่น็อตล็อกเข้าไปนะครับ อันนี้หมุนทวนเข็มนะครับ เกียวซ้ายให้หมุนทวนเข็มถ้าจะเข้านะครับ เริ่มแน่นแล้วนะครับ อืมตึงมือนะครับ จากนั้นถอด เจ แอล ออกนะครับ ต่อไปแล้วก็จะมาประกอบบางใบนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะมา เก็บสายกันนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการประกอบเครื่องตัดหญ้าของ Kanto นะครับ รุ่น K T R B C สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ มาดูสเปคเครื่องนะครับของเครื่องตัดหญ้า Kanto K T R B C สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองจังหวะนะครับ สี่สิบเอ็ด ซี ซี สองแรงม้านะครับ ความเร็วรอบอยู่ที่ เจ็ดพัน รอบนะครับ เราก็จะไปลองใช้งานกันนะครับ ก่อนที่เราจะใช้งานนะครับ อย่าลืมเติมน้ำมันนะครับ น้ำมันก็อย่าลืมนะครับ ให้ผสมออโต้ลูปด้วยนะครับ เมื่อเติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ เวลาเราจะใช้งานก็ต้องมาดูนะครับ วาล์วน้ำมันนะครับ ให้อยู่ในลักษณะนี้นะครับ เพราะว่า ลงมันจะเป็น open นะครับ ถ้าบิดขึ้นมานะครับ อันนี้คือจะเป็นปิดนะครับ ให้บิดลงมานะครับ ให้อยู่ลักษณะนี้นะครับ วิธีการสตาร์ทนะครับ เราจะเลื่อน สวิตช์ลงมานะครับ เพราะว่าถ้าเลื่อนขึ้นแบบนี้มันจะเป็นการ ดับเครื่องนะครับ ให้เลื่อนลงมานะครับ จากนั้นเราก็จะมาสตาร์ทเครื่องได้เลยครับ ต่อไปแล้วก็จะมาลองใช้งานกันนะครับ ก่อนจบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ